ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
สะพัดค่ะเขมรวิกฤตหนักการเงิน ยกเลิกส่งนักกีฬาแข่งซีเกมบางประเภท แถม BHQ จ่อลุกฮือ ฮุนเซนเบี้ยวเงินเดือน เรียกได้ว่าเริ่มวิกฤตหนักหน่วงขึ้นนะคะสำหรับประเทศกัมพูชาค่ะ ที่ในขณะนี้นะคะแหล่งข่าวจำนวนมากก็พูดตรงกันค่ะว่า ถังแตกไปแล้วนะคะ ขณะที่ว่าไม่มีเงินจะจ่าย BHQ ค่ะ รวมถึงไม่มีเงินจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงนักกีฬามาแข่งซีเกมด้วย วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ คณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชานะคะ ได้ส่งจดหมายด่วนถึงสหพันธ์ซีเกม แจ้งขอถอนตัวจากการแข่งขัน แปด ชนิดกีฬาค่ะ ในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ได้ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเปิดฉากการแข่งขันค่ะ เดิมทีนะคะ กัมพูชาก็ประกาศว่าจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชนิดกีฬาค่ะ แต่ว่าล่าสุดก็ส่งหนังสือถึง ชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ประธานสหพันธ์ซีเกม ยืนยันว่าขอถอนตัวจากกีฬายูโด คาราเต้ เปตอง มวยปล้ำ วูซู ฟุตบอล และเซปักตะกร้อค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกีฬาแบบทีมนะคะ โดยให้เหตุผลว่ามีความกังวลด้านความปลอดภัยของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ และต้องการลดความเสี่ยงในช่วงการแข่งขันที่จัดในไทยค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ จดหมายยังยืนยันค่ะว่ากัมพูชาจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมต่อไปอีก สิบสาม ชนิดกีฬาค่ะ ได้แก่ ว่ายน้ำ กรีฑา อีสปอร์ต ฟันดาบ ยิมนาสติก ยูยิสู คิกบ็อกซิ่ง เทควันโด ขี่ม้า เจ็ตสกีไตรกีฬา เทคบอล และวอลเลย์บอลค่ะ นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเผยว่าการถอนตัวครั้งนี้แทบจะไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าก็ยังมีรายงานค่ะว่านักกีฬากัมพูชาราว สามร้อย คนเข้าพบรัฐมนตรีกีฬาเพื่อรับโอวาทก่อนเดินทาง แต่ว่ากีฬาที่ถูกถอนทั้งหมดนี้นะคะกลับเป็นกีฬาแบบทีมค่ะ ส่งผลให้จำนวนผู้เดินทางเนี่ยลดลงอย่างมาก คาดว่าน่าจะเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย คนค่ะ หรือไม่ก็มากกว่านั้นแค่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็จะทำให้มาตรฐานรักษาความปลอดภัยนั้นสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น ผลกระทบที่ชัดที่สุดนะคะก็คือทีมฟุตบอลกัมพูชาค่ะ ทั้งชายและหญิงซึ่งอยู่ในสายเดียวกับไทย โดยทีมหญิงเนี่ยมีคิวพบไทยในวันที่ สิบ ธันวาคม และทีมชายนะคะในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม แต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานยืนยันนะคะว่ากัมพูชาถอนตัวจากการแข่งขันฟุตบอลในไทยอย่างเป็นทางการไปแล้วค่ะทำให้ฝ่ายจัดเนี่ยอาจจะต้องจับสลากแบ่งสายใหม่อีกครั้งหนึ่ง การถอนตัวแบบกระทันหันครั้งนี้ไม่เพียงทำให้โปรแกรมต้องขยับนะคะ แต่ว่ายังสะเทือนภาพรวมการแข่งขันซีเกมส์ สองพั พันยี่สิบห้า ที่ไทยกำลังเตรียมพร้อมในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนพิธีเปิดเพียงไม่กี่วันเท่านั้นแม้ว่าทางกัมพูชาจะอ้างนะคะว่าถอนตัวเนื่องจากความกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยประเทศกัมพูชากำลังประสบปัญหาเรื่องของการเงินค่ะโดยทางด้านของเพจ Facebook ชื่อดังนะคะเกษตรนานาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลสุดลับค่ะบอกว่าการที่เขมรถอนตัวออกจากซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพไม่ใช่เรื่องของความปลอดภัยหรือศักดิ์ศรีอย่างที่ประกาศแหล่งข่าววงในซัดแรงค่ะชี้เหตุผลแท้จริงที่ยอมกลืนน้ำลายหรือถอนตัวออกก็คือวิกฤตทางการเงินของประเทศเขมรที่เข้าขั้นโคม่านั่นเองคลังไร้งบประมาณสนับสนุนนักกีฬาจนหมดปัญญาจ่ายค่าเดินทางจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาการกล่าวอ้างเรื่องของความปลอดภัยก็เลยเป็นเพียงฉากบังหน้าอันน่าอับอายเพื่อจะกลบเกลื่อนความล้มเหลวทางเศรษฐกิจทางการเงินของตัวเองไม่ให้ประชาชนเขมรได้รับรู้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ไปสอดคล้องกับที่ทางด้านของพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวในทางลับนะคะว่าในขณะนี้ BHQ สุดแค้นใจค่ะเหมือนว่ากำลังโดนหลอกใช้งานเนื่องจากว่าทางด้านของฮุนเซนนั้นไม่ยอมจ่ายเงินเดือนซึ่งปีหนึ่งจะต้องจ่ายเป็นเงินหลายพันล้านบาทตรงนี้นะคะก็น่าสนใจว่าอาจจะเกิดการลุกฮือขึ้นของกองทัพและก็ BHQ อาจจะปล่อยเกียร์ว่างเพราะไม่ได้รับเงินเดือนเมื่อนั้นฮุนเซนอาจจะต้องหนีออกนอกประเทศในทันทีและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด